ต่อค่ะเพื่อนทำอาหารเช้าเสร็จก็ออกมา ดูแลสวนก่อนนะคะ เพราะว่าสวนของ Vivi มัน เนี่ยสิ้นเดือนนี้เขาก็จะเริ่ม อากาศเนาะวันนี้อากาศก็เป็นเมื่อวานนี้ ฝนตกทั้งวันวันนี้ก็ดีขึ้นหน่อย ก็ยังเป็นครึมๆอยู่นะคะ ก็มาทำความสะอาดนะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์มาเลยเพื่อนๆตอนนี้อีกเดือนหนึ่งก็หมดแล้วเดือนหนึ่งก็เก็บแล้วล่ะค่ะ นี่ก็จะเริ่มเก็บ พันธุ์ดาวเรืองของ Vivi นะคะ นี่กำลังจะเริ่มเก็บเก็บพันธุ์ดาวเรืองที่มันแห้งๆอย่างนี้แล้วก็ เด็ดออกนะคะเด็ดออก แห้งๆแล้วก็เด็ดออกค่ะเด็ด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  เด็ดเอาไปตาก เด็ดเอาไปทำน้ำชามันจะหอมอันนี้ชา สุขภาพเพื่อสุขภาพนะคะดูสิ แค่เสียบนิดนึง ใบผักแพรวนะขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้พริกกำลังจะออกก็มาเจอความหนาวแล้วทำไมพริกมันจะดกอย่างนี้ พริกพริกพริกบานชื่นก็สดชื่นเนาะ แม่วิก็จะมาทำ ตากเอาไว้อย่างนี้ค่ะวิจะมาตากเอาไว้เปลือกไข่ ตื่นขึ้นมาก็มาทำความสะอาดนะคะดูสิ มาตากเอาไว้วิก็จะมาเก็บเอาไว้ เก็บใส่ตะกร้าเนี่ยวิก็จะทำ ตากเสร็จก็ใส่อันนี้เปลือกไข่กับ กากกาแฟเปลือกไข่กับกากกาแฟวิก็ไม่ทิ้งนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะมาทำความสะอาดพื้นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าฝนตกมัน ปีนี้ฝนตกมาก นะคะพอตากแห้งโอ้สวัสดีค่ะคุณหนูอยู่ใต้ต้นดอกไม้ของแม่ละ เนี่ยอีกเนี่ยสิ้นเดือนนี้เนี่ยอันนั้นอันนั้นตอนนั้นเราเห็นไหม จะเริ่มมานะ อีกหนึ่งเดือนมั้งเดือนหน้าก็จะเริ่มเก็บ ก็ต้นไม้ก็จะเราเอาลงไปแคเลอร์แต่ แต่คุณนายคุณนายตื่นแล้วคุณนายนี่เขา คุณนายนี่เขาดูแลง่ายมากแต่ใส่จัดใส่กระถางใหญ่มากค่ะสวยสวย แต่ต้นนี้เริ่มแห้งแล้วเห็นไหมคะมีหมากก็จะตัด เมื่อก่อนก็เป็นดอกเป็นสีส้มๆแห้งแล้วนี่เริ่ม ว่ามันจะย่างเข้าฤดู ใบไม้ผลิใบไม้จะเปลี่ยนสีส้มสีแดงสี เขียวแล้วไปแล้วไปแล้ววันนี้ หน้าที่ หน้าที่และความสุข แห้งๆวิก็จะเก็บเอาไว้อย่างนี้ค่ะ ตะกร้าเนาะตะกร้าสวยไหม ความสุขที่สวนแห้งๆวิก็จะ เก็บเอาไว้นะคะแพ็คใส่ถุงเลย โปรดุกดาวเรืองบาย Vivi เนี่ยวิก็จะเก็บแพ็คใส่ถุงอันนี้เอาไว้ เอาไว้เป็นพันปีหน้าอันนี้พันเตี้ยพันเตี้ยก็แยกออกดาวเรืองพันเตี้ย แพ็คใส่ถุงไว้อย่างนี้แหละค่ะ นะคะก็จะเก็บไว้แพ็คใส่ถุงไว้นะคะ แพ็คใส่ถุงเอาไว้ค่ะแล้วก็ แพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะคะดาวเรือง อันนี้ถ้าเนี่ยดาวเรือง อันนี้ แพ็คเอาไว้เป็นพันนะคะเก็บเอาไว้เป็นพัน ปีหน้าแต่ดอกสวยๆดอกที่ยังไม่แห้งดอกสวยๆก็แพ็คเอาไปไปทำน้ำชา น้ำชา ชาเมี่ยง เป็นน้ำชานะคะ อยากให้หุ่นดีหุ่นสวยอย่าลืมชา ดาวเรืองบาย Vivi ช่องไทยสวีทนะคะ เนี่ยเปลือกไข่ก็จะมาสะสม แล้วก็แพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ความสุข กากกาแฟขี้กาแฟก็จะเอาไปใส่ ในกระถางอย่างนั้นนะคะเอาไปใส่ เอาไปใส่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยจากธรรมชาติปุ๋ย บี โอ นะคะ อย่างนี้แหละค่ะชีวิตและความสุขดูสิกิลาเดียม ดอกฟุกเซียนี่สูงย้อยสะพรั่งเลย วิตามินทางใจไข่กับนมใส่ลงไปโลด นะคะชีวิตของ Vivi ก็มีความสุขอยู่กับ สวนของ Vivi อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราได้สูดอากาศหายใจนะคะเราได้สูดอากาศ หายใจตื่นขึ้นมาก็มาทำความสะอาดให้เขา ทำความสะอาดเก็บ นะคะตื่นขึ้นมาก็มาทำความสะอาดให้ต้นไม้อย่างนี้แหละค่ะสวย นะคะเพื่อนๆเอาไปทำดูนะคะ อยากสวยไหม สูดอากาศสวยๆนะคะ ใน งาน hobby ที่ลงตัวของ Vivi นี่แหละ งาน hobby สูดอากาศที่ เยอะๆมากเลย อากาศ กับ Vivi นี่เราก็จะทำโอ๊ย นั่งทำก่อนนะคะนั่งทำดอกไม้ นั่งจัดดอกไม้ก่อนนั่งทำดอกไม้ เอาไปตาก เอาไปตากแล้วก็เอาไปอันนี้ไข่ก็เอาไป ใส่ในกระถางเลยนะคะ ไข่กับนมที่จะไปใส่ในกระถางละ ไข่ไปใส่แล้ว ไข่ไข่ไข่เอาไปใส่ให้เขา ดกๆเลยเอาไข่ไปใส่ให้ดกๆไข่เอาไปใส่ให้เขาดกๆเลย เอาขี้กาแฟใส่ด้วยขี้กาแฟก็ใส่ด้วย ไปเลยขี้กาแฟ การดูแลสวนของ Vivi นะคะขี้กาแฟก็เอาใส่ไปเลยขี้กาแฟ ขี้กาแฟก็เอาลงไปเลยค่ะขี้กาแฟเอาใส่นะคะ มีความสุขอยู่กับสวนนี่เลยค่ะ นะคะเพื่อนๆไปทำดูนะคะ ความสุขมาก ความสุขอยู่กับสวน ทำสะอาดแล้วก็มาสูดอากาศเย็น นะคะแล้วก็จะได้สดชื่นค่ะ สดชื่นมากนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าดูสิ ความสุขความสุข สะพังไปทั่ว มุมบ้านเลยค่ะ นะคะอุปกรณ์การแสดง Vivi ชีวิตอยู่กับสวนค่ะโลกส่วนตัวสูงอยู่กับสวน แต่มันมีความสุขอะ คนเราถ้าหาความสุขเจอเราก็จะดู น้ำผึ้ง อันนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูกอใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ผึ้งเอาผึ้งเอาไปทำน้ำ ผึ้งมาเกาะเต็มเช้าๆนะคะความสุข เราต้องหาความสุขให้เจอ เราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็พอโลกก็จะสดสวยโสภานะคะบ๊ายบาย คลิกเข้าไปดูความรู้ดีดีบาย Vivi นะคะ V I V I ภาษาไทย and สวิส จูส.